สวัสดีค่ะ ครูอาจารย์นกนะคะ หรืออาจารย์ณัชตานะ ในคลิปนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องของการทำงบการเงินของกิจการอุตสาหกรรมกันนะคะ ทีนี้เรามาดูความหมายของงบการเงินกันก่อน งบการเงินนะคะ เราเรียนกันมาแล้ว เพราะตอนที่เราเรียนกิจการให้บริการเราก็เคยจัดทำแล้ว เราเรียนการทำบัญชีสำหรับกิจการซื้อขายสินค้า เราก็เคยจัดทำงบการเงินมาแล้ว งบการเงินนะคะศัพท์ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า financial statement financial แปลว่าการเงินนะคะ statement แปลว่ารายงานหรือแปลว่างบนะคะ รวมกันก็เป็นงบการเงิน งบการเงินนะคะ หมายถึงงบที่ จัดทำขึ้น เพื่อที่เราต้องการทราบว่าธุรกิจของเรามีผลการดำเนินงานเป็นยังไงคำว่าผลการดำเนินงานนะคะ หมายถึงว่าไม่ได้กำไรก็ขาดทุน แล้วก็กิจการของเรามีฐานะการเงินเป็นยังไง ฐานะทางการเงินก็คือมีสินทรัพย์หนี้สินแล้วก็ทุนเป็นจำนวนเท่าไหร่นะคะ ในส่วนนี้เขาจะเรียกว่าฐานะทางการเงินนะคะ ทีนี้การทำงบอะนะคะ งบหลักๆก็จะมีงบกำไรขาดทุนกับงบฐานะการเงินใช่ไหม แต่ว่าในกิจการอุตสาหกรรมเราจะเพิ่มงบขึ้นมา1งบค่ะ ก็คืองบต้นทุนการผลิต นั่นหมายความว่ากิจการอุตสาหกรรมจะต้องทำงบ 1 งบต้นทุนการผลิต แล้วก็ทำงบกำไรขาดทุน แล้วก็งบฐานะการเงิน นะคะ ทีนี้ งบการเงินของกิจการอุตสาหกรรม เวลาเราทำธุรกิจอะค่ะ ธุรกิจเราหนึ่งจะเป็นเจ้าของคนเดียวก็ได้ จำได้ไหม ห้างหุ้นส่วนก็ได้ หรือว่าบริษัทก็ได้ แต่ถ้าโรงงานของเรา อันนี้กิจการอุตสาหกรรมครูขอเรียกว่าโรงงานนะคะ ถ้าโรงงานของเรา จดทะเบียนเป็นเจ้าของคนเดียว เวลาทำงบการเงินเขาไม่ได้กำหนดรูปแบบตายตัวไว้ แต่ว่าจะต้องมีองค์ประกอบครบตามแม่บททางการบัญชี เพราะฉะนั้นถ้าเป็นกิจการเจ้าของคนเดียวงบที่จะต้องจัดทำคืองบต้นทุนการผลิต งบกำไรขาดทุน แล้วก็งบฐานะการเงิน แต่ถ้าโรงงานของเราไปจดทะเบียนเป็นห้างหุ้นส่วนหรือว่าเป็นบริษัท เวลาทำงบการเงินนะคะ เราจะต้อง ทำตามมาตรฐานการบัญชี หรือว่ามาตรฐานการรายงานทางการเงินของสภาวิชาชีพบัญชี แล้วก็ต้องเป็นไปตามประกาศของกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์นะคะ ยังไงก็ต้องทำ3งบเหมือนกิจการเจ้าของคนเดียวเลยค่ะ คืองบต้นทุนการผลิต งบกำไรขาดทุน แล้วก็งบฐานะการเงิน ซึ่ง ห้างหุ้นส่วนกับบริษัท การบัญชีห้างหุ้นส่วนกับบัญชีบริษัทอะเรายังไม่ได้เรียน เดี๋ยวเราจะเรียนในวิชาต่อไป เพราะฉะนั้นงบการเงินในคลิปนี้ ครูจะเป็นการทำงบการเงินสำหรับกิจการเจ้าของคนเดียวนะคะ งบต้นทุนการผลิตจำได้ไหม เราเคยเรียนไปแล้วในคลิปก่อนหน้านั้น ใครลืมแล้วลองไปทวนดูนะคะ แต่ว่าในคลิปนี้ครูจะ สอนให้พวกเราทำงบ กำไรขาดทุนแล้วก็งบฐานะการเงินของกิจการอุตสาหกรรมที่เป็นประเภทของกิจการเจ้าของคนเดียว เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะอันนี้โจทย์ค่ะ โจทย์อันนี้เป็นโจทย์ของโรงงานชิงชิวนะคะ เป็นกิจการเจ้าของคนเดียว สังเกตจากบัญชีทุนเห็นไหมคะ ทุนนางสาวชิวชิวนะคะ เป็นกิจการเจ้าของคนเดียว ถ้าเป็นห้างหุ้นส่วนเขาจะใช้คำว่าส่วนของผู้ถือหุ้น แต่ถ้าเป็นบริษัท บริษัทก็จะมีทุนหุ้นสามัญทุนหุ้นบุริมสิทธิ์เรายังไม่คุ้นชื่อเพราะเรายังไม่ได้เรียน แล้วก็จะมีพวกกำไรสะสมเงินปันผลตัวนั้นนะคะ อันนี้เราเพิ่งเรียนกิจการเจ้าของคนเดียว เพราะฉะนั้นโรงงานชิงชิวซึ่งมีนางสาวชิวชิวเป็นเจ้าของนะคะ เราจะจัดทำแบบกิจการเจ้าของคนเดียวคือ ไม่ได้ยึดตามประกาศของ กรมพัฒน์นะคะ แต่ว่าเราจะทำตามแม่บทบัญชีนะคะ ทีนี้ข้อมูลเพิ่มเติมค่ะ เขาบอกมีสินค้าสำเร็จรูปงบที่ให้มาเมื่อกี้นี้นะคะเป็นยอดคงเหลือบางส่วนของสิ้นปี x1 ก็คือ 31 ธันวา แต่รายละเอียดเพิ่มเติมเขาให้สินค้าสำเร็จรูปต้นงวดมาด้วย แล้วเขาก็ระบุว่ารถยนต์นะคะ เป็นรถประจำตำแหน่งของฝ่ายบริหารคำสั่งค่ะให้ทำงบกำไรขาดทุนสำหรับปี นั่นหมายความว่าข้อมูลที่ให้มาก็จะเป็น รายได้ของทั้งปี ค่าใช้จ่ายของทั้งปี แล้วก็งบฐานะการเงิน เดี๋ยวเราทำ2งบเลยนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มที่งบกำไรขาดทุนก่อน งบกำไรขาดทุนเป็นงบที่โชว์ผลการดำเนินงานคำว่าผลการดำเนินงานมี2อย่างค่ะ ไม่เป็นกำไรก็ขาดทุน เพราะฉะนั้นในงบนี้จะมีบัญชีอยู่2หมวดด้วยกัน คือหมวดที่4กับหมวดที่5ส่วนงบฐานะการเงินนะคะ ก็จะมีบัญชีอยู่3หมวดนะคะ หมวด1หมวด2แล้วก็หมวดที่3นะคะ สินทรัพย์หนี้สินแล้วก็ทุน เดี๋ยวเรามาเริ่มดูงบกำไรขาดทุนกันเลยนะคะ เริ่มแรกเลยค่ะนะคะ เริ่มแรกเลย งบกำไรขาดทุนก็จะเป็นบัญชีหมวด4กับหมวด5ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาหมวด4คือโซนนี้ค่ะ หมวด4นะคะโซนนี้แล้วก็หมวด5ทั้งหมด ทีนี้หมวด5ค่าใช้จ่ายเยอะมาก แต่เราจะต้องแยกประเภทออกมา ว่าอันไหนเป็นค่าใช้จ่ายในการขาย แล้วก็จะเป็นค่าใช้จ่ายในการบริหารทำไมอาจารย์ไม่เห็นพูดค่าใช้จ่ายในการผลิตเลยคะ อันนั้นเราเรียนเรื่องของการทำงบต้นทุนการผลิตในคลิปก่อนหน้านี้แล้ว ครูเลยไม่เอาเข้ามานะคะอันนี้เราจะทำในส่วนของขายและบริหารเพราะฉะนั้นรายได้ตัวแรกค่ะ เงินเดือนพนักงานขาย เป็นในส่วนของฝ่ายขาย ครูเลคเชอร์เอาไว้ว่าขายนะคะ เงินเดือนสำนักงานเป็นของฝ่ายบริหารค่ะ ครูเลคเชอร์เอาไว้ว่าเป็นบริหาร เดี๋ยวเวลาเราทำงบเราจะได้ลอกลงมาเลย เพราะเราแยกประเภทไว้แล้ว ค่าโฆษณาเป็นของฝ่ายขายค่ะ ค่าพาหนะพนักงานนะคะเป็นของฝ่ายขาย ค่าสาธารณูปโภคก็ค่าน้ำค่าไฟค่าส่วนกลาง ถ้าเขาเอามาเรียกรวมกันเขาจะเรียกว่าค่าสาธารณูปโภค เป็นของฝ่ายบริหารนะคะ ค่าธรรมเนียมธนาคารเป็นของฝ่ายบริหาร ดอกเบี้ยจ่ายจากยอดที่เราไปกู้เงินเขามา เป็นค่าใช้จ่ายของฝ่ายบริหารค่ะ ค่าขนส่งออกเป็นของฝ่ายขาย ค่าขนส่งออกหมายถึงค่ารถที่เราขนของจากโรงงานเราไปให้ลูกค้านะคะ เพราะฉะนั้นเป็นการส่งเสริมการขายว่ามาซื้อโรงงานเราสิเดี๋ยวเราขนให้ฟรี เพราะฉะนั้นเวลาเราเสียค่าขนส่งออกถือว่าเป็นในส่วนของฝ่ายขาย ขาดทุนจากการด้อยค่าลูกหนี้การค้าเป็นบริหารค่ะ ค่าเสื่อมราคารถยนต์ รถยนต์ตรงนี้ในข้อมูลเพิ่มเติมเมื่อกี้เขาบอกเป็นรถของฝ่ายบริหาร ก็คือซื้อให้ระดับฝ่ายบริหารเป็นรถประจำตำแหน่ง เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นของฝ่ายบริหารค่ะ ค่าเสื่อมราคาอุปกรณ์สำนักงาน อุปกรณ์สำนักงานก็ใช้ในส่วนของบนออฟฟิศก็เป็นของฝ่ายบริหารนะคะ ค่าเช่าสำนักงาน ค่าเช่าสำนักงานเขาบอกว่าแบ่งเป็นของฝ่ายขาย 60% 60% แสดงว่าที่เหลือ 40% ต้องเป็นฝ่ายบริหาร เพราะฉะนั้นค่าเช่าสำนักงานเราจะต้องแบ่งให้ทั้งบริหารแล้วก็ขาย ขายเอาไป 60% บริหารเอาไป 40% ก็คิดจาก 24,000 เหมือนกันกับตัวนี้ค่ะ เงินสมทบกองทุนประกันสังคม คือตัวนี้เงินสมทบที่เราจ่ายให้สมทบให้กับลูกจ้าง ลูกจ้างเก็บเงินสะสมประกันสังคมเท่าไหร่นายจ้างจ่ายสมทบเท่าตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นของฝ่ายขาย 50% เป็นของฝ่ายบริหาร 50% ส่วนต้นทุนสินค้าสำเร็จรูปอันนี้ครูหามาให้เลย แต่ถ้าไม่ให้มาตัวนี้จะได้มาจากการทำงบต้นทุนการผลิตที่เราเคยเรียนไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะ พอเราเซตค่าใช้จ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มทำงบกำไรขาดทุนกันเดี๋ยวเรามาเริ่มทำงบกำไรขาดทุนกันเลยนะคะ เริ่มแรกเลยค่ะ ก็ต้องมีหัวงบ3บรรทัด บรรทัดแรกชื่อกิจการโรงงานชิงชิวนะคะ งบกำไรขาดทุน ข้อมูลเป็นสำหรับปีนะคะ เป็นข้อมูลของรายได้1ปีค่าใช้จ่าย1ปี เพราะฉะนั้นเราใช้คำว่าสำหรับปีนะคะ สิ้นสุดวันที่ 31 ธันวาคม 25x1 นะคะ ในงบกำไรขาดทุนก็จะมีบัญชีแค่2หมวดคือ4กับ5เพราะฉะนั้นเวลาทำงบครูจะแบ่งตัวเลขเป็น3ล็อก ไม่ต้องเขียนวงกลมแบบสีเขียวตามครูนะคะ อันนี้ครูใช้อธิบาย ล็อก3จะเอาไว้ออกยอดที่เป็นยอดรวมยอดสุทธิแล้ว แต่ถ้าตัวเลขตรงไหนต้องบวกต้องลบกันมาก่อน ก็จะอยู่ในล็อก2หรือว่าล็อก1เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเริ่มแรกเลยค่ะ เราทำหมวด4ก่อน เพราะกำไรขาดทุนมี2หมวดเนาะ4กับ5 4คือรายได้ รายได้หลักของเราก็คือรายได้จากการขาย รายได้จากการขายตรงนี้เราจะต้องทำให้เป็นขายสุทธิจำสูตรได้ใช่ไหมคะ ขายสุทธิได้มาจากขายลบรับคืนลบส่วนลดจ่าย นั่นหมายความว่าถ้าในโจทย์มีรับคืนกับส่วนลดจ่ายมาให้ เราจะต้องทำให้เป็นขายสุทธิก่อน แต่ถ้าไม่มีแสดงว่ายอดขายที่ให้มานั้นคือยอดขายสุทธิแล้วทีนี้โจทย์ข้อนี้มีค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องทำขายให้เป็นขายสุทธิ โดยการเอายอดขายตั้งขายสินค้านะคะ อยู่ล็อก3นะ เสร็จแล้วหักค่ะ ตัวหักมี2ตัว ข้อนี้มีครบเลย หักรับคืนกับส่วนลดจ่าย เอารับคืนกับส่วนลดจ่ายมาบวกกันค่ะ ได้ 3,900 ออกล็อก3นะคะ แล้วเอาขึ้นไปลบกับขายสินค้าค่ะ เอาขึ้นไปลบ คำตอบออกมาที่ได้คือขายสุทธิได้แล้วค่ะ สเต็ปแรกขายสุทธินะคะ ต่อมาได้ขายแล้วปุ๊บ เราจะต้องเอาขายมาหักกับต้นทุนขาย เพราะว่าเราอยากได้กำไรขั้นต้นนะคะ ต้นทุนขายโจทย์ก็ไม่บอกมา ไม่บอกยอดต้นทุนขายมา เราต้องคำนวณเอง สูตรในการหาต้นทุนขายก็คือจำได้ไหม สินค้าสำเร็จรูปต้นงวด บวกด้วยซื้อสุทธิ แล้วหักด้วยสินค้าหักสินค้าสำเร็จรูปปลายงวด นั่นหมายความว่าเราจะต้องทำขายสุทธิตามสูตรนี้เลย ก็เริ่มจากสินค้าสำเร็จรูปต้นงวด เวลาที่เราท่องสั้นๆกันไงคะ ที่เราท่องกันต้นบวกผลิตลบปลายอะค่ะ เริ่มจากสินค้าสำเร็จรูปต้นงวด โจทย์มีมาให้นะคะ อันนี้รู้สึกจะอยู่ในข้อมูลเพิ่มเติมข้อที่1บวกค่ะ บวกด้วยต้นทุนสินค้าสำเร็จรูป ซึ่งยอดนี้จะมาจากงบต้นทุนการผลิต จะมาจากงบต้นทุนการผลิต แต่ข้อนี้ครูไม่ได้ให้เราทำงบต้นทุนการผลิต เพราะว่ามันอยู่ในคลิปก่อนหน้านั้น ครูก็เลยบอกยอดมาเลยก็จับไปบวกกับสินค้าสำเร็จรูปต้นงวดค่ะ บวกกันออกมาได้ 755,585 แล้วนำมาหักกับสินค้าสำเร็จรูปปลายงวด จับมาลบกันนะคะ ยอดที่ออกมาก็จะเป็นยอดต้นทุนขาย ยอดนี้ล่ะค่ะคือยอดต้นทุนขายนะคะ หลังจากได้ต้นทุนขายแล้ว เอาต้นทุนขายนะคะ ขึ้นไปลบกับขายสุทธิ ลบกันออกมานะคะ จะเหลือ 740,315 บาท ตรงนี้คือกำไรขั้นต้น ขายลบต้นทุนขายออกมาเป็นกำไรขั้นต้นนะคะ แล้วกำไรต้นทุนขายได้มาจากต้นบวกผลิตลบปลายครูต่อเลยนะคะ หลังจากที่เราได้กำไรขั้นต้นแล้วนะคะกำไรขั้นต้นตัวเนี้ยยังเสียภาษีไม่ได้นะ เวลาเราจะเสียภาษีเราจะเสียภาษีจากยอดกำไรสุทธิ ทีนี้กำไรขั้นต้น ถ้ากิจการเราไม่มีรายได้อื่นๆ มีรายได้จากการขายสินค้าอย่างเดียว เดี๋ยวเราก็จะต้องเอากำไรขั้นต้นไปหักค่าใช้จ่ายถึงจะเป็นกำไรสุทธิ แต่เนื่องจากข้อนี้รายได้หลักของเราคือการขายสินค้า แต่มีรายได้เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งค่ะ คือรายได้เบ็ดเตล็ด เพราะฉะนั้นเราเอามาบวกด้วยนะคะ ได้กำไรขั้นต้นก่อนแล้วมาบวกด้วยรายได้เบ็ดเตล็ด 5,900 ออกมาจะเป็นยอดกำไรก่อนค่าใช้จ่ายนะคะ 746,215 บาท หลังจากนั้นเราจะหักค่าใช้จ่ายค่ะ ค่าใช้จ่ายของเราเราแบ่งไว้2ชุดนะคะเราแบ่งไว้2กลุ่มก็คือค่าใช้จ่ายในการขายกับค่าใช้จ่ายในการบริหาร เราก็ไปดูในโจทย์ที่เราแบ่งเอาไว้เมื่อกี้นี้ว่าตัวไหนเป็น เกิดจากการขายบ้างค่าใช้จ่าย เพราะฉะนั้นเราก็จะเรียงกันลงมาให้หมด ใส่ตัวเลขล็อกที่1นะคะ เริ่มจากเงินเดือนพนักงานขายค่ะ ค่าโฆษณา ค่าพาหนะพนักงานขาย ค่าขนส่งออกนะคะ ค่าเช่าสำนักงาน ค่าเช่าสำนักงานนะคะ ในโจทย์มีมา 24,000 ยอดเต็ม แต่เขาบอกว่าเป็นของฝ่ายขาย 60% แล้วก็คูณ 60% ค่ะ ออกมาเหลือ 14,400 เงินสมทบกองทุนประกันสังคมเหมือนกัน ในงบในโจทย์มียอดอยู่ 12,400 แต่เขาบอกว่าเป็นของฝ่ายขาย 50% เพราะฉะนั้น 50% คือ 6,200 ตอนนี้ค่าใช้จ่ายของฝ่ายขายครบหมดแล้วนะคะ เราจับเขามาบวกกันค่ะ แล้วออกตัวเลขยอดรวมที่ล็อก 2 เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าค่าใช้จ่ายในการขายมียอดอยู่ที่ 49,390 ต่อมาค่ะเป็นค่าใช้จ่ายในการบริหาร ค่าใช้จ่ายในการบริหารก็เริ่มจากเงินเดือนสำนักงานนะคะ ค่าสาธารณูปโภค ค่าธรรมเนียมธนาคาร นะคะ แล้วก็ดอกเบี้ยจ่าย ขาดทุนจากการด้อยค่าลูกหนี้การค้านะคะ แต่เราเขียนสั้นๆว่าขาดทุนจากการด้อยค่า แล้วก็ค่าเสื่อมราคารถยนต์ค่ะทำไมมาอยู่ตรงนี้จำได้ไหมข้อมูลเพิ่มเติมเขาบอกว่ารถยนต์เป็นรถประจำตำแหน่งของฝ่ายบริหารไงคะแต่ถ้าเขาบอกเป็นรถส่งของอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเป็นรถส่งของก็แสดงว่าจะต้องไปอยู่ในส่วนของค่าใช้จ่ายในการขายเราต้องดูเงื่อนไขด้วยนะคะ แล้วก็ค่าเสื่อมราคาอุปกรณ์สำนักงานนะคะ เงินกองทุนนะคะ เงินสมทบกองทุนประกันสังคม แล้วก็จะมีค่าเช่าด้วยนะคะ ค่าเช่ากับเงินสมทบกองทุนประกันสังคม ก็ดูว่าอยู่ในส่วนของฝ่ายบริหารเท่าไหร่ก็จับตัวเปอร์เซ็นต์ไปคูณ ตอนนี้ค่าใช้จ่ายในการบริหารครบแล้วค่ะ จับบวกกันให้หมดค่ะ ออกยอดล็อก 2 รวมแล้วค่าใช้จ่ายในการบริหารอยู่ที่ 272,575 หลังจากนั้นเอาขึ้นไปบวกนะคะ เอาขึ้นไปบวกกับค่าใช้จ่ายในการขาย เพราะฉะนั้นค่าใช้จ่ายรวมทั้งสิ้น 681,965 พอเสร็จแล้วปุ๊บ เอายอดเนี้ยค่ะ เอาไปลบกับกำไรก่อนค่าใช้จ่ายนะคะกำไรก่อนหักค่าใช้จ่าย ลบกันออกมาจะได้กำไรสุทธิอยู่ที่ 64,250ได้แล้วนะคะ เสร็จงบกำไรขาดทุนเราจะรู้เลยว่ากำไรหรือขาดทุนสรุปข้อนี้เป็นกำไรสุทธิ 4,250 อ่ะหลังจากนั้นครูต่อเลยนะคะเราทำงบฐานะการเงินค่ะ เริ่มที่หัวงบก่อน 3 บรรทัด บรรทัดแรกชื่อกิจการโรงงานชิงชิว บรรทัดที่ 2 งบฐานะการเงิน บรรทัดที่ 3 ข้อมูลที่เราเอามาทำเป็นข้อมูลมาจากวันที่ 31 ธันวาคม 25x1 ตัวเลข 3 ล็อกเหมือนเดิมนะคะ 3 ล็อกเหมือนเดิม แต่ในงบกำไรขาดทุนค่ะ มีหมวด 4 กับหมวด 5 ใช่ไหม เพราะฉะนั้นหมวดที่เหลือ 1 2 3 1 คือสินทรัพย์ 2 คือหนี้สิน 3 คือส่วนของเจ้าของนะคะ หรือว่าทุนเราจะเอามาไว้ในงบการเงิน เพราะฉะนั้นหมวดแรกคือหมวด 1 เราขึ้นสินทรัพย์ก่อน สินทรัพย์เดี๋ยวเราไปดูโจทย์นะคะ สินทรัพย์เราต้องจัดประเภทอีกเหมือนกันค่ะจำได้ไหมที่เราเคยเรียนมาของกิจการให้บริการกับกิจการซื้อขายสินค้า สินทรัพย์เราแบ่งเป็นหมุนเวียนกับไม่หมุนเวียนจำ concept ได้ไหมคะ สินทรัพย์ไม่หมุนเวียนคือ สินทรัพย์ที่ซื้อมาใช้อายุการใช้งานนาน ยิ่งใช้ยิ่งเก่าราคายิ่งตกมูลค่าลดลง และจะต้องมีการคิดค่าเสื่อมราคาทุกปี จากโจทย์ข้อนี้ สินทรัพย์ไม่หมุนเวียนจะมีแค่รถยนต์กับอุปกรณ์สำนักงาน นั่นหมายความว่าที่เหลือจะกลายเป็นสินทรัพย์หมุนเวียนทั้งหมดเพราะฉะนั้นขึ้นบรรทัดใหม่สินทรัพย์หมุนเวียน หนูก็รันยอดมาเลย ตัวเลขที่จะเอามาใส่ในงบฐานะการเงินจำไว้นะคะ ว่าจะต้องเป็นยอดตอนปลายงวดทั้งหมด ซึ่งโจทย์ข้อนี้ถ้าเราไปดูโจทย์บรรทัดแรกเขาบอกว่า ต่อไปนี้เป็นยอดคงเหลือบางส่วนของโรงงานชิงชิวณ 31 ธันวา 25x1 แสดงว่าข้อมูลที่ให้มาตรงนั้นนะคะเป็นข้อมูลตอนสิ้นปี เอามาจัดทำงบฐานะการเงินได้เลย สินทรัพย์หมุนเวียนก็เริ่มจากเงินสดค่ะ ใส่ตัวเลขล็อก 2 เงินฝากธนาคารนะคะ ลูกหนี้การค้า ลูกหนี้การค้าใส่ล็อก 1 ค่ะ เพราะมีลูกหนี้บางส่วนที่เราคาดว่าจะเก็บเงินไม่ได้ไงคะจำได้ไหม เราต้องหักด้วยค่าเผื่อผลขาดทุนจากการด้อยค่า 3,500 จับมาลบกันค่ะ แล้วออกยอดเป็นยอดลูกหนี้สุทธิในล็อก 2 อยู่ที่ 31,500 นะคะ แล้วก็มีสินค้าสำเร็จรูปนะคะ สินค้าสำเร็จรูปตัวนี้มันรวมอยู่ในสินค้าคงเหลือ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นกิจการอุตสาหกรรม สินค้าคงเหลือจะประกอบด้วย 4 อย่างด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูว่ามีอะไรบ้าง แต่ถ้าเป็นกิจการซื้อขายสินค้ามีแค่ตัวเดียวเท่านั้นคือสินค้านะคะทีนี้มาดูสินค้าคงเหลือใช้ยอดปลายงวดนะคะ ย้ำนะใช้ยอดปลายงวด จะมีสินค้าสำเร็จรูปค่ะใส่ล็อก1นะ งานระหว่างทำวัตถุดิบ วัสดุโรงงานนะคะ เสร็จแล้วครบแล้วค่ะ จับบวกกันค่ะ 4 ชื่อบัญชีนี้เป็นสินค้าคงเหลือสำหรับกิจการอุตสาหกรรม จับบวกกันค่ะออกตัวเลขล็อก 2 สินค้าคงเหลือรวมอยู่ที่ 146,600 แล้วก็มีวัสดุสำนักงานต้องแยกเขาออกมานะคะ เพราะว่าเขาไม่ใช่สินค้าเขาเป็นสินทรัพย์ตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็ค่าโฆษณาจ่ายล่วงหน้า สินทรัพย์หมุนเวียนครบแล้วค่ะ ตัวสุดท้ายขีดเส้น 1 เส้น เสร็จแล้วจับตั้งแต่เงินสดจนถึงค่าโฆษณาจ่ายล่วงหน้าจับมาบวกกันค่ะ แล้วออกยอดรวมสินทรัพย์หมุนเวียนในล็อก 3 อยู่ที่ 1,102,100จากนั้นค่ะ สินทรัพย์หมุนเวียนเสร็จแล้วนะ เขียนตรงกับสินทรัพย์หมุนเวียนนะคะ เป็นสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนค่ะ เป็นสินทรัพย์ไม่หมุนเวียน สินทรัพย์ไม่หมุนเวียนใน ข้อนี้นะคะจะมีอยู่ 2 ตัว มีรถยนต์กับอุปกรณ์สำนักงาน เพราะฉะนั้นครูเริ่มที่รถยนต์ก่อนนะคะ ใส่ตัวเลขล็อก1นะ 1,250,000 รถยนต์ต้องหักด้วย สินทรัพย์ไม่หมุนเวียนต้องมีค่าเสื่อมราคาสะสม ยกเว้นอะไรคะ ที่ดินข้อนี้ไม่มีที่ดิน เพราะฉะนั้นรถยนต์ต้องหักค่าเสื่อมราคาสะสมรถยนต์นะคะ 500,000 บาท 500,000 บาทตรงนี้จับไปลบกันค่ะ ลบกันแล้วก็ออกยอดสุทธิรถยนต์อยู่ที่ 750,000 จากรถยนต์แล้วก็ต่อมาเป็นอุปกรณ์สำนักงานนะคะ 120,000นะคะ หักด้วยค่าเสื่อมราคาสะสมอุปกรณ์สำนักงาน 72,000 ค่ะ ออกยอดไปที่ล็อก 2 อุปกรณ์สำนักงานมียอดสุทธิอยู่ที่ 48,000 สินทรัพย์ไม่หมุนเวียนมี 2 บัญชีครบแล้วนะคะ จับเขาบวกกันค่ะ ออกยอดล็อก 3 เพราะฉะนั้นสินทรัพย์ไม่หมุนเวียนมีมูลค่าทั้งสิ้น 798,000 บาท ไม่หมุนเวียนได้แล้ว หมุนเวียนได้แล้วนะคะ จับเขามาบวกกันค่ะ มาบวกกันออกยอดนะคะ เป็นยอดรวมทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นเขียนข้างหน้าด้วยนะคะว่ารวมสินทรัพย์ทั้งสิ้น 1,900,100 สินทรัพย์เราเรียบร้อยแล้ว ต่อมาค่ะ ต่อมาคือหนี้สินและส่วนของเจ้าของ หนี้สินหมวด 2 ส่วนของเจ้าของคือหมวด 3 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราเริ่มทำหนี้สินก่อนหมวด 2 หนี้สินก็เหมือนกันแบ่งเป็นหมุนเวียนกับไม่หมุนเวียน จำได้ไหม ถ้าหนี้ตัวไหนเราสามารถชำระหนี้คืนได้หมดภายใน 1 ปี เราจะจัดเป็นหมุนเวียน แต่ถ้ามันเกิน 1 ปี เราจะจัดเป็นไม่หมุนเวียน ซึ่งข้อนี้ถ้าเราไปดูบัญชีหมวด 2 หนี้สินจะมีเจ้าหนี้การค้าค่ะ ถือว่าเป็นหมุนเวียน ใส่ล็อก 2 นะคะ ภาษีเงินได้หักหน้าที่จ่าย ตรงนี้ก็คือยอดรอค้างจ่ายสรรพากร สรรพากรไม่ให้ค้างเป็นเดือนค่ะ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นหมุนเวียน เงินประกันสังคมเหมือนกันค้างจ่ายเป็นหมุนเวียนนะคะ ส่วนเงินกู้ เงินกู้เป็นเงินที่ไปกู้แบงก์มา ส่วนใหญ่แล้วเราจะชำระหนี้ผ่อนชำระหนี้เกิน 1 ปีแน่นอน จัดเป็นไม่หมุนเวียน ก็สรุปว่าหมุนเวียนเรามีแค่ 3 ตัว บวกรวมยอดกันค่ะ แล้วออกยอดที่ล็อก 3 เพราะฉะนั้นหนี้สินหมุนเวียนจะอยู่ที่ 174,250 ต่อมาเป็นหนี้สินไม่หมุนเวียน ไม่หมุนเวียนมีบัญชีเดียวค่ะ คือเงินกู้ เพราะฉะนั้นออกล็อก 3 ได้เลย เพราะไม่ต้องเอาไปบวกไปลบกับใคร หนี้สินครบแล้วค่ะ ทั้งหมุนเวียนและไม่หมุนเวียน จับบวกกันค่ะ จับบวกกัน แล้วออกยอดรวมหนี้สิน 1,174,250 หนี้สินได้แล้ว ต่อมาเป็นส่วนของเจ้าของค่ะ ส่วนของเจ้าของนะคะ ส่วนของเจ้าของนั่นก็คือบัญชีทุนนั่นเอง แต่ทุนที่โจทย์ให้มาทุนนางสาวชิวชิวนะคะ 673,600 ทุนตรงนั้นมันคือทุนตอนต้นงวด ต้นงวดนะคะ ทุนต้นงวด แต่ว่าที่เราจะเอามาลงในงบเราต้องหาทุนปลายงวดให้ด้วย เพราะฉะนั้นทุนปลายงวดจะได้มาจากทุนต้นงวดค่ะ ทุนนางสาวชิวชิวมาจากโจทย์นะคะ ใส่ตัวเลขล็อก 2 670,000นะคะ 3,600 ทีนี้ทุนตัวนี้คือทุนต้นงวดใช่ไหม แต่พอเราทำธุรกิจมาในปี X1 อ่ะ เราทำมาแล้วมันเกิดผลกำไร รู้ได้ยังไงว่าเป็นกำไร ก็งบกำไรขาดทุนที่เราทำไงคะเราไปดูในงบกำไรขาดทุน เห็นไหมยอดสุดท้าย เรามีกำไรอยู่ที่ 64,250 เพราะฉะนั้นกำไรมีผลทำให้ทุนเพิ่ม ถ้าเราทำงบกำไรขาดทุนออกมาแล้วเราได้ยอดกำไรสุทธิ เราจะเอามาบวกค่ะ ตัวนี้จะมาจากงบกำไรขาดทุนนะ เราเอามาบวก แต่ถ้าเป็นขาดทุนทำยังไง เปลี่ยนบวกเป็นหักค่ะ แล้วเปลี่ยนกำไรสุทธิเป็นขาดทุนสุทธิ แล้วเวลาคำนวณตัวเลขเราเอามาลบกัน แต่อันนี้เป็นกำไรเอามาบวก หมายความว่าทุนเก่ามี 673,600 แต่ปีนี้เราทำธุรกิจมาเราได้กำไรมา 64,250 มีผลทำให้ทุนเราเพิ่มขึ้นก็เลยเอามาบวก ทุนก็จะกลายเป็น 737,850 แต่ข้อนี้มีถอนใช้ส่วนตัวด้วย ถอนใช้ส่วนตัวคือไม่ได้ไปทำธุรกิจ มีผลทำให้ทุนลดลง เพราะฉะนั้นหักถอนใช้ส่วนตัวค่ะ 12,000 มาจากโจทย์นะคะ เสร็จแล้วเอามาลบกันค่ะ ออกยอดเป็นทุนปลายงวด เพราะฉะนั้นทุนปลายงวดคือ 725,850ได้ส่วนของเจ้าของแล้ว เอาขึ้นไปบวกกับหนี้สินค่ะ เอาขึ้นไปบวกกับยอดรวมของหนี้สิน ออกมาแล้วจะได้อยู่ที่ 1,900,100 เขียนด้วยว่ารวมหนี้สินและส่วนของเจ้าของทั้งสิ้น แล้วสังเกตค่ะ สมการบัญชีนะ สินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกทุน นั่นหมายความว่าย้อนกลับไปดูยอดรวมของสินทรัพย์ค่ะ จะต้องได้เท่ากับยอดรวมของหนี้สินและส่วนของเจ้าของทั้งสิ้น เสร็จเรียบร้อยแล้ว 2 งบนะคะสำหรับกิจการอุตสาหกรรมนะคะ มันก็จะคล้ายๆนะคะกับกิจการให้บริการกับกิจการซื้อขายสินค้านะคะ แต่ว่าก็มีจุดต่างกันที่นิดหน่อย นักศึกษาลองไปทบทวนเพิ่มเติมนะคะสำหรับในคลิปนี้ครูขอไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ